สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมคณะรัฐมนตรีกับผม Wichit Dittaprasop ครับประปกเกล้ารุ่นที่ 8 ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ครับวันนี้ตรงกับวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่ ดังที่ผมได้ติดตามนำเสนอข่าวมาแต่ช่วงเช้าแล้วเนี่ยนะครับช่วงนี้เราไปติดตามท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรแถลงในบางช่วงบางตอนและติดตามทีมโฆษกรัฐบาลแถลงเพิ่มเติม ในบางช่วงบางตอนในช่วงเช้าเชิญครับ
ค่ะสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะคะวันนี้มาครม.สัญจรนะคะประชุมครม.นอกสถานที่เป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็มากันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็แน่นอนว่าเราไปเชียงใหม่นะคะแล้วก็เดี๋ยวมีลงพื้นที่ต่อไปเชียงรายด้วยนะคะก็ถือโอกาสได้มาติดตามนะคะเรื่องของอุทกภัยนะคะก็การเยียวยาต่างๆที่รัฐมีการดูแลพี่น้องประชาชนไปนะคะวันนี้ก็มายืนยันค่ะว่าทั้งเชียงใหม่เชียงรายนะคะสามารถเที่ยวได้แล้วนะคะก็ทั้งในและต่างประเทศก็สามารถ มาเที่ยวทางภาคเหนือได้แล้วนะคะเรื่องน้ำท่วมอะไรจบเรียบร้อยหมดแล้วนะคะเมืองพร้อมเที่ยวค่ะ
สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนครับขอต้อนรับเข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่อำเภอแม่ริมนะครับในการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรครั้งที่1ของรัฐบาลท่านนายกแพทองธารชินวัตรครับ เรื่องที่มีการประชุมในช่วงเช้านะครับ ต่อไปจะเป็นการพิจารณาเรื่องของจังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายนะครับเมื่อช่วงแรกของการประชุมครับ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้รับทราบข้อมูลจากสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์ได้นำเสนอนะครับเห็นชอบในหลักการโครงการเร่งด่วนของจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงราย รวมทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นระยะเร่งด่วนและก็ระยะยาวในการแก้ไขปัญหาครับวงเงินทั้งหมด 19,282 ล้านบาทนะครับที่นำมาพิจารณาในการแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับพี่น้องในจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงรายนะครับผมยกตัวอย่างครับจะเป็นรายละเอียดเช่นที่เชียงใหม่ก็จะเป็นการของงบประมาณในการแก้ไขปัญหาถนนที่พังจากเหตุอุทกภัยน้ำท่วมที่จังหวัดเชียงรายก็เช่นเดียวกันครับก็จะเป็นทางด้านของโครงสร้างต่างๆไม่ว่าจะเป็นถนนหนทาง ระบบไฟฟ้าประปา รวมทั้งสาธารณูปโภคอื่นๆที่เกี่ยวข้องและก็การเยียวยาให้กับพี่น้องในพื้นที่ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีการพิจารณา นอกจากนี้ครับที่จังหวัดเชียงใหม่มีโครงการระยะยาวนะครับ นั่นก็คือโครงการด้านการพัฒนาและปรับปรุงซ่อมแซมโครงสร้างพื้นฐานเพื่อป้องกันและบรรเทาผลกระทบจากอุทกภัย วงเงินประมาณ 5,200 ล้านบาท ต่อไปครับเป็นเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่ของเราจะได้ยินเสมอนะครับว่าเอ๊ะฉันอายุ60แล้ว ครับได้เบี้ยผู้สูงอายุ วันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับได้รับการเสนอจากคณะกรรมการส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมแห่งชาตินะครับในการพิจารณาปรับรายละเอียดนะครับรวมทั้งเงินที่ผู้สูงอายุได้รับผมยกตัวอย่างนะครับจาก90ปีเนี่ยท่านเคยได้ 1,000 บาทก็เพิ่มเป็น 1,250 บาทนะครับแล้วก็มีค่าเฉลี่ยตั้งแต่60ปีขึ้นไปที่เคยได้เดือนละ600บาทรัฐบาลก็เห็นว่าน่าจะมีการปรับจากฐานเศรษฐกิจของประเทศไทยค่าครองชีพต่างๆนะครับก็มีการปรับบัญชีในการที่จะมอบเงินเบี้ยผู้สูงอายุให้กับพี่น้องที่มีอายุมากกว่า60ปีขึ้นไปนะครับ ส่วนเบี้ยคนพิการครับจากเดิมเนี่ยนะครับได้800บ้าง850บ้าง รัฐบาลก็เห็นว่าเมื่อท่านเป็นผู้พิการแล้วนะครับท่านก็ต้องได้รับเฉลี่ยและเท่ากัน สรุปก็คือรัฐบาลกำหนดราคาเดียวเลยครับที่จะมอบให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มของคนพิการนะครับ ก็คือ <coughs> ขออภัยครับก็คือจำนวน 1,000 บาทแบบถ้วนหน้านะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องที่ที่ประชุมได้พิจารณานะครับแล้วก็ นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีก็รับทราบในข้อเสนอดังกล่าวนะครับก็ขอให้กระทรวงพัฒนาสังคมไปเร่งดำเนินการตามกรอบที่มติครม.ออกเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆนั้นยังอยู่ระหว่างการพิจารณาประชุมนะครับก็คือการของบกลางแก้ เกษตรกรแล้วก็อุทกภัยต่างๆนะครับแล้วก็การแต่งตั้งข้าราชการการเมือง วันนี้เกือบ50ท่านนะครับเดี๋ยวหลังจาก 12 นาฬิกาผมจะขออนุญาตกลับมาแถลงให้ท่านสื่อ